น้ำเอาไปเปิดไปน้ำเอาไปยัง
เอาน้ำเปล่ามา
น้ำไปยังน้ำอ่ะ
น้ำยังครับ โอ้น้
น้ำเปิดยังน้ำเปิดยัง เนาะ น้ำ โอ้เสียงหมาวันพักแก เอา
เครื่องบวงสรวงมื้อนี้เต็มที่นะครับท่านผู้ชม
ไปเลย
ำเต็มที่ครับเครื่องบวงสรวง
เอาน้ำน้ำปูนี่น้ำยา
ชัดครับคุณสุพันธ์ครับผมขอบคุณครับคุณหนูไทย
มื้อนี้ยายบุญมา
รอดูไปด้วยกันนะครับผม
เนาะ
ให้ยาเนี่ย
เมื่อกี้ถูกสามเจ็ดตรงๆนะคะ
สามเจ็ดตรงๆครับงวดที่แล้ว
ค่ะงวดที่แล้วสามเจ็ดเด้อค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะนะสวัสดี
มาขอครั้งแรกด้วยนะครับ ครั้งที่แล้ว
ค่ะงวดนี้เป็นงวดที่สอง
งวดนี้เป็น
ครั้งที่สอง
งวดที่สอง
อันนี้
มาแก้บนด้วยนะครับ
ค่ะอันนี้เขาเรียกอะไร
ให้ให้น้องมนต์ดีกว่าน้องมนต์
อ่าศาลปู่
ให้ให้ปักน้ำผลไม้ให้นะครับ
อ๋อศาลปู่สามแยกเด้อ
ปู่สามแยก
ค่ะศาล
ที่ศาลปู่สามแยก
งวด
อำเภอ ศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์
ค่ะงวดที่สองด้วยค่ะงวดนี้งวดที่สองนะคะเนาะ
ให้น้องมนต์
งวดเมื่อกี้เข้า
นะครับ
เดี๋ยวนะครับ
สามเจ็ดเจ็ดสามตรงๆนะคะเนาะนี่คือมาแก่บุญนะคะเนาะมาแก่บุญมาขอตัวเลขต่อนะคะต่องวดเด้อค่ะ
นี่เอาขาหนึ่งลงเอาขาหนึ่งขึ้นนี่ผม
อ้าวมารอตามเลขยายบุญน้ำกันเนาะค่ะเนาะ ว่างวดที่สองสิได้ตัวใดเนาะค่ะเนาะ
เนาะค่ะเนาะ
บอกว่ามาแก้บนก็แก้ อืมนี่แหละถึงอย่างว่าแหละปู่ ปู่ชอบคนแบบนี้
ครับ
ปู่ชอบคนพูดตรงไปตรงมา
เอาเสียงดังๆฟังชัดเลยเด้อ
ไม่ตรงไม่ไปตรงมาปู่ไม่ชอบ
ครับ
ไม่ชอบ
อืม
อาเลียเนี่ยกังกอยซูลีเสเอสอังสุอุสีสอันสอยสีสอังมังโกละโจอมมกเกียละมะเกียละมง
อืม
องลีกะอังโกละเจียอังมังโกละจีอุกุมปุละปิละปังละปอยละเสียอังกะปอยละไม่ใส่อ้อยก็น้อยก้อยเลียแม่
อืม
เกียเลียมาอังโกละเชียอังโกละปูลิสนีอังโกละเชียมังเชียลงโกละเชีย พวกเลียมังโกละเชียนังอังโกเจเลกีโลจูลิเกียอังโกละชนะก็ก็ก็ละชนะมก็ละชนะออกเกียเลียอังโกละเจียมังโอยเปื้อเจียลังโกเจียตังโกเจียมังโกละเจียเกียลุยลุยเจียลังลังเจียลุยลุยเจียลี่เจียลังเจียโล
อืม
เจียเกาะเกาะเจียแกะแกะเจียลุลุเจียลิลิเจียเลยเจียเลยปูเจียเลยปูจิให้มันอิ่มเจียให้มันอิ่มเลยปูนะ
เออ
เจียให้มันอิ่มเลยปูเจียเลยปูปูปูสามแยกปูสามแยกปูดำปูสามแยกปูดำมาเจียเลยมาเจียมาเจียเอาเจียเอา เจียให้เรื่องเลยเจียให้ดีดีเจียให้ลุยลีเจียให้ไลไลเจียให้ไลเจียแล้วก็ลูกหลานจะมาขอโชคขอรับต่อนะปูนะ มาขอโชคขอลาภนะปูนะมาขอต่อนะปูขอต่อนะปูขอต่อนะปูนะ ปูขอนะปูนี่เจียแล้วก็ให้ลูกให้หลานของดีนะปูนะให้ลูกให้หลานของดีปูลูกหลานจะมา บวงสรวงเสร็จแล้ว มาแก้บนเสร็จแล้วปู่ต้องให้ลูกให้หลานนะปู่
อืม
ให้จริง ๆ ให้ให้ให้นะปู่ให้นะ ถ้าไม่ให้ไม่เชื่อ ถ้าไม่ให้ไม่เชื่อ ไม่เชื่อจริง ๆ นี่ปู่ให้หรือยังปู่จะให้และปู่จะให้ ปู่ให้แน่นอนไม่ใช่จะนะให้จริงๆ
อืม
ให้จริง ๆ ให้จริงๆโอเคละมงคลละกิละอังกลละกุลกิละกะกุล
อืม
กุลกิละอังกุลกิละมงคลละปิโอกิละเมเอโอละเอละอาลุลิเกียมงคลละมัสอมงคลอังกุลลิสโอลิอิสอินสอินโอสอิสโอสเอระอันโอเรียเอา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 เพลงมาเลยเพลง
เพลงเพลง
เพลงมาเลย
เพลงมาเลยครับ
เอาเพลงมาเลยเอาลูกปีละลูกเกียละกังลูกปีละ
เอาอยากขึ้นล่ำบ่เป็นเอาบ่งไหนเวทีล่ำเพิ่นนี่
ตัวนี้เตียไปละบวกเอาคอยดูเอานะคอยดูเอานะ
คอยดูเอาคอยดูเอา
คอยดูเอานะคอยดูมือเอานะ ดูมือแน่ๆดูมือดูมือแม่นจริงๆแม่นจริงๆแม่นจริงๆงวดนี้ก็แม่นงวดนี้ก็แม่นนะ
ค่ะดู
แม่นแน่นอนแม่นแน่นอนเป๊ะๆเลยเป๊ะๆเลย
ขอเป๊ะๆเลย
แน่นอน
ครับ
เป๊ะแน่นอนนะไม่ได้โกหกไม่โกหกไม่โกหกเรื่องจริงเรื่องจริง
เรื่องจริงไม่โกหก
ไม่ต้องพูดมากหรอกไม่ต้องพูดมากพูดน้อยๆพอ
ของจริงไม่ต้องพูดเยอะ
ของจริงไม่ต้องพูดเยอะไม่ต้องพูดเยอะพอแล้วพอแล้วไม่ต้องพูดเยอะ
เจ็บคอ
ไม่ต้องพูดเยอะเจ็บคอ
ใจเย็นเย็นขึ้นน้ำดูแล้วเนี่ยอังกุลกูเลยเป็นสมบัติเจ็บเล็บโอ้ยคุยมากไม่ได้หรอกลูก
อืม
เขาไม่ให้คุยมาก
เจ็บคอเนาะ
ของดีมีน้อยของดีมีน้อยเขาไม่ให้พูดมากหรอก
อืม
อะไร
เพลงเพลง
อยู่ในกระเป๋าเนี่ยอยู่ในกระเป๋า
อยู่
ปู่คณะที่ไหนปู่คณะเขาเป็นคนละที่คนละที่เขามาไม่ได้เขามาไม่ได้หรอกลูกเขาไม่มาหรอกเขาไม่อนุญาตมา คนละที่
มาไม่ได้
คนละที่คนละที่ล่วงเกินไม่ได้ล่วงเกินไม่ได้ ห้ามเด็ดขาด
ไหนล่ะ
ไม่ต้องเลื่อมเกินล่วงเกินไม่ได้
อันนี้ปูสามแยก
ไหนเพลงเขา
อันนี้ปูสามแยก ปูดำปูสามแยกปูดำคราวนี้แหละเป๊ะจริงๆเลย
เป๊ะสามตัวเลยบอก
หัวเด้อบัด
สามตัวเลยบอกปู
สามตัวเลยสามตัวเลยเออก็ดูนะจะให้สามตัวตรงๆ
จะให้สามตัวตรง
โป่งป่างโป่งป่างเลย
มันดังเลยเลขมันจะแตกสามตัวมันก็เลย
ใช้เลขมาแล้วเนาะ
เปิด
แล้วแตกทั้งสวนนะผมบางอ่ะเดี๋ยวรอแป๊บ
คือสามตัวออกเครื่องไงมาเลย
เอามาไหนบ้าล่ะเอาแต่คนหน้ายังบ่ได้
เอาปูเสื่องข้างในก่อนเอาออกมาแล้วครับผม ปูออกมาแล้วครับ ปูสามแยกปูสามแยก
สามเจ็ดเป็นเหตุสังเกตได้
ๆทำไง
สังเกตที่มือนะครับ
ดูมือเด้อดูมือเด้อ
สี่ห้าหนึ่ง
หนึ่งหนึ่ง
นี่สี่ห้า
แปด
หนึ่งอย่างล่ะ
แปด
ฮะ
เก้าบ่
เก้า
เก้าหนึ่งบ่
แปดหนึ่ง
อืม
แมนบอ
เก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่งเก้า
เอฟ ซี ว่ายังไงเนาะ
หนึ่งเก้านะครับถ้า
ยังบ่ชัด
หมักย่างมาที่ถือหัวเด้อ
ดูบ้านเลขที่เด้อ
อืม
เนี่ยนี่อีหยังนี่
เก้า
เก้า
แปด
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 เก้าวะ
แปดหรือเก้า
แปดหรือเก้า
แปดหรือเก้านี่หนึ่ง
หนึ่งเก้าหนึ่ง
ไม่แปดหนึ่ง
หนึ่ง
แปดหนึ่งเก้า
ก็เก้าหนึ่งแล้วครับ
แปดหนึ่งคือเก้าหนึ่งเนาะเดี๋ยวใส่เขียนให้อีกเทื่อหนึ่งเด้อนี่บ่ชัดเจนเลย
หนึ่งละเอ้า เห็นบ่นั่น
ฮะ
อันนี้อีหยังนี่ครั้งหนึ่งสามครั้งหนึ่งสี่สี่สาม
เจ็ดบอก
บ่แม่น
เจ็ด
สมุริยา
โอ้ย
มันบ่ชัดนะ
สี่สาม
บ่ชัดเนาะ
บอกบอกเหมือนงวดที่แล้วเลยนะ
ขอตรงๆเอางวดที่แล้วเลยเนาะ
เจ็ด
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 หนึ่ง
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 เก้า
เก้า
เจ็ดหนึ่งเก้า
เจ็ดหนึ่งเก้าอ้าว
เจ็ดหนึ่งเก้าอ่าพิมพ์พิมพ์
อ้าวรีบดับเลย
เจ็ดหนึ่งเก้า
พิมพ์พิมพ์นะครับ เจ็ดหนึ่งเก้า
ยังไม่ดับยังไม่ดับเจ็ดหนึ่งเก้า
เจ็ดหนึ่งเก้า
เจ็ดหนึ่งเก้าครับ
เจ็ดหนึ่งเก้า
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 ชัดเจนเนาะ
เจ็ดหนึ่งเก้าหนึ่ง
เจ็ดหนึ่งเก้า
เจ็ดเลขหนึ่งกลายเป็นเลขเจ็ดได้นะลูก
ครับ
เจ็ดหนึ่งเก้า
ล่างเดี๋ยว
อ้าวล่างนี่อีก
ล่างเดียวเด้อ
ล่างเจ็ดศูนย์
เจ็ด
ล่าง
ล่างเจ็ด
ศูนย์
เจ็ดศูนย์
ศูนย์นั่น
เอา
บอกแล้วอย่าพูดเมื่อกี้ล่างเจ็ดศูนย์นะครับท่านผู้ชมเนาะ
ล่างเจ็ดศูนย์ล่างเจ็ดศูนย์
เจ็ดหนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์
เจ็ดหนึ่งเก้า
เจ็ดหนึ่งเก้า
เจ็ดหนึ่งเก้ากับ
เจ็ดหนึ่งเก้า
เจ็ดศูนย์นะครับท่านผู้ชมเนาะ
กับเจ็ดศูนย์เนาะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าไปไหนเด้อ เอฟ ซี เด้อมันเป็นไดเลขเลยสิไปใดอย่าเพิ่งไปไหนนะครับเดี๋ยว
ทางเพจก็
ยังมี
รอสรุปก่อน
ยังมีเด็ดๆอีกนะ
สวัสดี
ยัง
ครับ
คุณลุงสวัสดิ์เด้อ
มีเด็ดกว่านี้อีกนะครับเวลาเขียน
เสียดายเพลง
ฮะ
เป็นไรอ่ะ
เสียดายเพลง
เสร็จ
มันไม่ดัง
เพลงไม่เพราะ
เพลงไม่ดัง
เพลงมันไม่ดังมันไม่
โอ้เพลงไม่ดัง
โอ้โมโห
ม่วน
โอ้ย
แล้ว โมโหแล้ววันนี้เพลงไม่ดัง
โมโหละบัดเทื่อนี้
เพลงบ่ดัง
เพลงไม่ดัง
เพลงบ่ดังบ่ม่วนว่า
ว่าสั่น
โอเคอังโกเลเจมังโกเลเจอังโกเลเจอังมังโกโลจูอังโกเลเกอังมังโกโลสนอังโกเลเอเอมังโอเลจีอังโกลบอลทอลเวลู
ซั่น ปากกาปากกาปากกา อืม
อะไรไม่ก็โตติอังกาลโมเจอังโมโกโลซีอีอังโอยนะอย่าตัวลูกหลานนะมาอย่าตัวลูกหลานนะปู่นะอย่าตัวลูกหลานนะ
อืม
อย่าโกหกลูกหลานนะปู่นะเสียเงินเสียทองนะปู่นะเสียเงินเสียทองถ้าพูดไม่เป็นความจริงเดี๋ยวตกน้ำจริงๆนะปู่ตก
นี่
อืม
น้ำจริงๆนะปู่
ตกน้ำอีกแล้วถ้าตกน้ำเถอะถือเท่านั้น
ตกน้ำจริงๆนะปู่นะคือตกอีหลีตกอีหลีได้ปู่ตกอีหลีบ่แม่นคุยบ่แม่นโบเด่นได้โบอีหลีเด้อ
เอา
อืม
โบอีหลีเอาโยนลงน้ำเลยคันบ่ถึก
อืม อืมอืมอืม
อีหลีเด้ออย่ากลัวหกอย่าโกหก
อารมณ์
โกหกบ่ได้โกหกบ่ได้บ่ให้โกหก
บ่ให้ตัว
อย่ามาตัวอย่ามาตัวลูกศิษย์ลูกหาเด้อ
อ่าอ่า อ่าอ่าอ่า
ตัวบ่ได้ตัวบ่ได้กิเลสเปรตมารอย่ามายุ่งกิเลสเปรตมารอย่าเข้ามาใกล้นะเอาแต่สิ่งดีๆ
อืมอืม อืม อืม
เอาแต่สิ่งดีๆเอาแต่ของแม่นๆคือหนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งเก้าพลิกไปพลิกมานะลูกเอาเจ็ดหนึ่งเเก้าเจ็ด
อืม
เจ็ดเก้า หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง ล่างคือศูนย์ เจ็ดศูนย์ พอใจไหม พอใจก็ ยกมือ
ยกมือขึ้น
ถ้าไม่พอใจก็บอก เดี๋ยวจะหาให้ใหม่ถ้าไม่ถูกถ้าไม่ถูกใจ
ถูกใจครับ
ถูกใจไหม
ถูกใจครับผม
ถูกใจเจ็ดศูนย์นะล่าง
ถูกใจเจ็ดศูนย์ล่างครับ
เจ็ดศูนย์ล่าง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 อย่าลืมล่ะ
ครับ เจ็ดหนึ่งเก้าแล้วก็เจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์เจ็ดศูนย์เจ็ดศูนย์นี่ให้ตัวเดียวเลยล่างงวดนี้ งวดนี้ให้ตัวเดียวเลยล่าง ล่างคือเจ็ดศูนย์จำไว้ จำไว้ให้ดีดี
ครับผม
หนึ่ง หนึ่งเก้า เจ็ดหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งเก้า นี่เจ็ดหนึ่งเก้าเจ็ดมันได้ไปไหนเจ็ดยังอยู่ เจ็ดยังอยู่ถ้าเอาเจ็ดหนึ่ง เจ็ดหนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งหนึ่งเก้าเอา เอาสี่ตัวทั้งหมดสี่หาง จำไว้ อย่างโง่นะอย่างโง่นะ มีสมองคิดหน่อยอย่างโง่เหมือนคนนี้ ซื้อลอตเตอรี่ไปเอาเขาเน้นให้สามเจ็ดไปเอาเจ็ดสาม
เออ
มันจะได้ของเขาไหมลูกไม่ได้
เออ ไม่ได้
คือมันโง่
โอ้
โง่จริง
บ่าวอีสานบ่ครับ
ใครใครโง่ยายบุญเหรอครับ
ๆยายบุญโง่แต่คราวนี้ยายบุญจะไม่แตะต้อง
อ๋อ อ่า
ไม่แตะต้องจริงๆไม่แตะต้องเอาเลย
โอ้
เอฟ ซี
เอ่อ เอฟ ซี เอาเลย
อันไหนจะได้ก็เอาเลย
อ่า
เอาแน่นอน ที่มังโกลิชินอังโกลิยะอังมังโกลิอีมังโกโลอีชิลิอังเยปโลโอชิมเอ็นเดี๋ยวสามตัวเข้า เดี๋ยวยายบุญจะเอาเครื่องมาเอง
แน่นอนนะ อ่า
เอาเครื่องใหญ่นะ
ครับ
มาได้ ถ้าถูกสามตัวนะถ้าไม่ถูกโมฆะ
อ่า
โมคะอ่ะ
ถ้าไม่ถูกโมฆะไม่ต้องเอามาเครื่องเอามาทำไม
อ่า
ลงน้ำไปเลย
เอามาลงน้
ลงน้ำไปเลย
อ่า
แน่นอนจริงๆ ไม่ได้โกหกนะเรื่องจริง
อืม
ปูสามแยกไม่เคยโกหกปูสามแยกไม่เคยโกหก ไม่เคยโกหกไม่เคยโกหก คือพูดไม่ชัดเพราะอะไรยายบุญไม่ฟันไม่มีฟันหรอ
ำอ่ะ
จริง
จริงๆปู่ปู่สามแยกเนี่ยพูดชัดใช่ไหม
ไม่ได้โกหก พูดชัด
อ่า
ไม่เคยโกหกไม่โกหกเนี่ยงวดที่สองนะงวดที่สองปู่สามแยก
จะให้กี่งวดเนาะปู่สามแยก
เก้างวด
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 อืม
เก้างวด
อืม
แน่นอน
แน่นอน
เอาจับมือไหม
งวดนี้งวดที่สอง
จับมือดิ
จับมือ
จับมือไหม
ครับ
อ่าจับมือ
จับมือถ้าไม่เชื่อ เข้าหลุดบ้างก็ของธรรมดา
ไม่ที่อย่าพูดแบบนั้นที่ปู่
เดี๋ยวต่อต่อไปข้างหน้า
อ๋อ
ไม่ใช่เดี๋ยวนี้
อ๋อครับผม
อืมสามแยกปูสามแยกปูสามแยกมีสมุนมากมายเยอะแยะ
ครับ
สมุนเยอะ นี่ไอ้ตรงนี้ก็เหมือนกันที่ต้นมะขามเนี่ย
อืม ครับ
แม่นคือกัน
แม่นคือกัน
แม่นมันเฮียนคือกัน
อ่า
แน่นอนแต่ก่อนเนี่ยมีเด็กร้องแอ้แอ้แอ้อยู่แถวนั้นแหละ
ครับ
เขาเรียกว่าอะไรผีโป่งผีโป่งขนาดขนาด อืมเคยเห็นไหม
อืม
เคยเห็นไหม
ไม่เคยครับ
ไม่เคย
แล้วก็ไม่อยากเห็นด้วย
อ้าวเป็นอะไรล่ะ
กลัว
กลัว กลัววิ่ง กลัวทำไมเขาไม่ทำอะไรเราหรอก
โอ้จากเหลว
โอ้ยญาติหยัง
คำว่าผีเนาะผู้ใดก็ย่านตัว
บอแมนผีก็คือคนนั่นแหละลูก
อืม
ผีคือคนคนคือผี
อย่าตัวกันเด้อปูเด้อ
เอ้ยเนาะเจ้าเจ้าบ่เสียใจอีกก็แล้วแต่คันเจ้าบ่เอาก็เรื่องของเจ้าเด้อ
อืม ครับผม
อืมคุยได้แค่นี้แหละ
คุยได้แค่นี้ปะ
เออแม่นแม่น
สองโต้ตัวได้นะยาเอ้ยสองโต้นี่
สองโตอีหยังอีก
เอาชัดๆสักรอบ
สองโต้วงกลมตัวได้เนาะ
ปู
เอา
อ๋อ
ห้อง
เดี๋ยวจะให้วงกลมให้เนาะเอาเอา
เดี๋ยวให้วงกลม
เอาเอาสมุดมาลูกเอา
ไปให้เพิ่นแหน่
เออ
เอากระดาษ
สมุดมา
เอาสมุดมาเดี๋ยว
นั่นเลย
ห้องดังๆเลย
ปู่จะเขียนให้
เออให้วงกลมให้แน่
อ่าอันนี้ครับปู
ดังๆเลยดังๆเลย
เขียนมาแล้วบ่
เมื่อตะกี้จนคอแห้งยังไม่เชื่ออีก
ยังไม่เชื่อยังไม่ชัดเจน
อ้าวพูดจนคอแห้งยังไม่เชื่ออีก อ่าอันนี้ปากกาวงไหนเออโอ้
ถูก ถูกไหมปู่
โอ้
ปู
ให้ของที่เขาเขียนแล้ว
ฮะ
เอากระดาษ
กระดาษ
โอ้ให้
เปล่าๆ
ไหม
แกเขียนนะเออ
เขียนไหม
อ๋ออยากเขียน
ปู่จะเขียนให้ไหม
เออให้เขียน
ใหม่
อยากเขียนไหมเอากระดาษไหม
ไหมอยากเขียนไหมเองอยากเขียนเอง
อยากเขียนเองก็บบอกเนาะ
อยากเขียนเอง
อืม
บ่ยากเอาบ่าวที่มีให้
เอามา
เออ
จัดให้
เขียนตัวใหญ่ๆเด้อ
เอาใหญ่แค่ไหน
เอาให้จะบะเซงเลย
เอาใหญ่ๆเลย
เอาใหญ่ๆ
เอาใหญ่
บางทีไปลาวก็ได้นะลูก
ไปลาวอีกน้ำท่วมแล้วลาว
เอาชอบ ไปประเทศลาวก็ได้ไปประเทศไทยก็ได้ไม่ได้ห้าม
อ้าวปูเปิดไม่เป็นแล้วที่นี่
เอาโอ้
เออ
โอ้ดังป๊อก
โหดังปอกเลย
เอาชัดๆเด้อ
ประเทศลาวก็ได้ เออ
อืม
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 จังไดนอนะครับรุ่นไปนำกันเด้อฮะนี่บ่เห็นได้นี่
เอาใหญ่ๆ เอาเต็มกระดาษเลย
เจ็ดหนึ่ง
อืม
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 อืมตัวบักใหญ่
เอา ตัวใดนอเดี๋ยวยายเพิ่น
เจ็ดหนึ่งอะไรเนาะ
สิเอามาโชว์ให้นะครับ
หนึ่ง เก้า สามตัว เจ็ด หนึ่ง เก้า
อืม
สองตัว ล่างเอาเอาไป
เอาแค่นี้
โอ้
โอ้
นี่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 
นี่
ใส
อ่ะ
ของแท้
โอ้
อ้าวต้อง
ของแท้ตัวนี้
ของแท้ของแท้
หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า
ครับ
หมุนหมุน
เจ็ด
เจ็ดหนึ่งเก้า
หมุนหมุนหมุน
หนึ่งเก้า
เจ็ดศูนย์
ข้างล่างเจ็ดศูนย์
หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า เจ็ดหนึ่งเก้าแล้วก็เจ็ดศูนย์เด้อพี่
เจ็ดศูนย์
ครับเดี๋ยว
น้องจะบะเชง
เจ็ดศูนย์เม็ดเดียว
ไหนยาย ปูสุดเอื้อมเลย สุดเอื้อมเลยโอ้ จะบะเชง เอา ทันเนาะ ครับผมเอาไปฝั่งนู้นหน่อยครับ
ไปประเทศลาวก็ได้ลูก
อืม
ถ้าชอบ
ถ้าชอบ
ถ้าอยากได้เงิน
ถ้าอยากได้เงินโอ้ไอหย่อนเงินเนี่ยได้ครับนี่
ประเทศลาว
ถ้าอยากได้เงินซื้อเลย
หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์
เห็นได้ยินพูดว่า หนึ่งหนึ่งเก้าอย่างนี้เนาะ
หนึ่งตุลา
เอายินยังไงเหรอ
หกเจ็ดเด้อค่ะหนึ่งตุลาหกเจ็ด
ยังไงบอกลูก หนึ่งหนึ่งเก้านะ
เห็น
มันใช่ไหมหนึ่งหนึ่งเก้านี่
พูดเองนะพูดเองนะ
อ่ะ
เห็นได้ยินเห็นได้ยินพูดอยู่
ได้ยินแว่วๆว่าหนึ่งหนึ่งเก้า
ได้ยินแว่ว
เพราะว่าเจ็ดเจ็ด
ไปแวว
เลขเลขหูผาด
กับหนึ่งทดแทนกันได้
อืมอืมอืม อ้าวจะเขียนเอาไหม
ครับ ไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวจัดเอง
เดี๋ยวจัดเองครับ
จัดเองเขียนเองเด้อ
ครับ
ครับผม
เจ็ดกับหนึ่งตัวเดียวกันเขาพูดแบบนี้เนาะ
ครับ
ครับ
ถ้านั้นก็หนึ่งหนึ่งเก้า
อื
หนึ่งหนึ่งเก้าอ๋อ
ม
มันจะมาข้างหน้า
เจ็ดเจ็ดคือมันกลายเป็นหนึ่งก็ได้เขาพูดแบบนี้เนาะ
ครับ ครับ
อ้าวสรุปแล้วคือ
หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า เจ็ดหนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์
ปู่ชอบ
ปูชอบ
ปู่ชอบตัวไหน
ปู่ชอบวงกลมให้หน่อยครับ
วงกลมเลย
นี่ ล่าง
เจ็ดอ๋อ ชอบเจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์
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 อืมบนเหรอ
บน
หนึ่งเก้า
หนึ่งเก้า
อ่ะหันมา
อ๋อ
อ่ะ บนหนึ่งเก้าเด้อ
ปู่วงกลมให้แล้วนะครับ เจ็ดศูนย์กับหนึ่งเก้า
ล่างเจ็ดศูนย์
วงกลม หนึ่งเก้ากับเจ็ดศูนย์
อ่ะชัดเจนจะบะเชง
เข้าไม่เข้าอันนี้
ปู่พูดให้มั่นใจหน่อย
แนวทางนะแนวทางนะลูก
แน่
อ้าว
เดี๋ยวลง
เอายังไง
พูดไปแบบนั้น
น้ำดิ
เดี๋ยวตกน้ำนะปู่
แหละ
เดี๋ยวตกน้ำนะ
เดี๋ยวปู่ก็กลัวตกน้ำเหมือนกัน ไม่ใช่ปู่ไม่กลัวนะ
เออเหรอ
กลัวเหมือนกันลูก
เออ
อย่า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 นะอย่าทำปูนะบาปนะ
ไม่ไม่รู้แหละปู่พูดเองเนาะ
ปูไปเลย
อ่ะนี่เนาะค่ะเนาะเมื่อกี้ค่ะยายบุญก็บอกไปแล้วเด้อค่ะว่าเจ็ดหนึ่งเก้าเนาะค่ะเจ็ดหนึ่งเก้าเลขล่างอ่าเจ็ดศูนย์เจ็ดศูนย์เนาะค่ะเนาะเพิ่นก็ให้ไปแล้วเนาะค่ะเนาะในงวดอ่างวดนี้เนาะค่ะหนึ่งตุลาเนาะค่ะเป็นงวดที่สองของเพิ่นเนาะค่ะเนาะงวดเมื่อกี้เข้าเต็มๆเด้อค่ะเข้าเต็มๆเจ็ดสามสามเจ็ดเนาะค่ะเนาะอ่ะ อ่าอันนี้เป็นงวดที่สองนะคะของยายบุญอ่ะคลิปนี้เพจพระรวยก็ขอจบเท่านี้เนาะค่ะเนาะกดไลค์กดแชร์กดติดตามคนละไลค์คนละแชร์เนาะค่ะเนาะเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันเด้อค่ะเด้ออ่ะสวัสดีค่ะ